สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้อาจีพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Toyota SPI สาขาราชพฤกษ์ค่ะ จะพาทุกท่านมารับชมกับ Toyota Fortuner Legender 2.4V คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,490,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับมิติตัวถังค่ะ ความยาวของรถค่ะอยู่ที่ 4,795 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้าง 1,855 มิลลิเมตร ความสูง 1,835 มิลลิเมตรค่ะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยค่ะ นี่คันนี้ในตัว Toyota Fortuner Legender 2.4V ราคา 1,490,000 บาท มีอะไรมาบ้างค่ะ ก็มีชุดแต่งตัว Modellista ค่ะ ตั้งแต่ตัวฟอนต์ด้านบนค่ะ ที่เป็นตัวนูนตัวหนังสือขึ้นมาสีดำเงาแบบนี้ค่ะ มีคิ้วตกแต่งค่ะ กับตัวกระจังด้านหน้าด้านบนสีดำเงาค่ะ เป็นการตกแต่งตัวโทน ตัวรถด้านหน้าให้เป็นสีดำเงานั่นเอง เพราะว่าหลังคาด้านบนก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ เป็นตัวคันสีขาวที่บอกได้เลยว่าขายดีมากๆ แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ค่ะของ Toyota ทางฝั่งด้านหน้าที่เป็นแบบโครเมียมด้วย ตัวกระจังด้านหน้าค่ะ จะเป็นแบบว่าเหมือนคลื่นน้ำนี่ แล้วก็ยังมีทางฝั่งด้านล่างมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตัวไฟตัวด้านหน้าค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าจะมีตัวกล้อง 360 องศาให้ใช้งาน มีระบบความปลอดภัยก่อนการชนด้านหน้าให้ใช้งานด้วย และในชุดแต่งของ Modellista ค่ะ นี่เลยนี่เขาให้เห็นเลยว่าตัวนี้ใส่ชุดแต่ง Modellista มีตัวฟอนต์ตัวหนังสือด้านนี้ด้วย นี่ค่ะ และมีการตกแต่งตัวกันชนด้านหน้าที่เป็นสีเทาค่ะ มาดูด้านข้างตรงด้านนู้นดีกว่า เพราะว่าตรงนั้นจะเก็บรายละเอียดได้เยอะมากกว่าค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ตรงฝั่งของให้ดูตั้งแต่ด้านล่างจนถึงด้านบนเลย ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตัวคิ้วด้านข้างค่ะ ที่เป็นมุมกันชนค่ะ จะเป็นแบบโครเมียมนะ แล้วก็การติดตั้งที่มาจากโรงงานเห็นไหมว่ามันเป็นเหมือนชิ้นเดียวกันเลย ทางฝั่งด้านข้างด้านนี้ค่ะ แล้วก็ตัวไฟด้านล่างค่ะ กับไฟ sequential ตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นไฟแบบ LED ด้วย ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนั่นเองค่ะ จะเป็นเส้นยาวแบบนี้ค่ะ ทางฝั่งด้านข้างก็จะมีการตกแต่งตัวชุดแต่งที่เป็นสีดำเงาเป็นปีกขึ้นมาชนแบบนี้ค่ะ ด้านบนค่ะ นี่ด้านบนเลยกับไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam LED ค่ะ นี่ให้ความส่องสว่างมาตั้งแต่ไกลเลย สีขาวสวยเลย แล้วก็ยังมีตัวเส้นตัดด้านบนที่เป็นสีดำเงา ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ก็เป็นแบบ LED อีกด้วย ยังมีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหน้ามาให้ค่ะ มาที่ล้อด้านข้างค่ะ เพราะว่าในตัว Toyota Fortuner ค่ะ ชุดแต่ง Modellista เขาให้ตัวล้อมาด้วย กับตัวล้อพร้อมโมดุลล้อที่มีตัวฟอนต์ Modellista ค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะให้มาขนาด 20 นิ้ว สเปคยางค่ะ 265/50 R20 ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ มาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงค่ะ และเหล็กกันโคลงและที่สำคัญมีช็อคแอบซอบเบอร์มาด้วยค่ะ คันนี้จะอยู่ในเฉพาะ Legender เท่านั้นค่ะ กับระบบช่วงล่างนี้ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลน ด้านบนค่ะ ตัวครอบกระจกตรงด้านนี้จะเป็นสีดำเงาไฟเลี้ยวตรงกลางกับตัวกล้อง 360 องศาค่ะ ยังมีไฟส่องพื้นอีกด้วย นี่เลยค่ะ ทางฝั่งของตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ จะเป็นแบบโครเมียมพร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ ด้านบนนี่มาพร้อมกับราวหลังคาสีเทาค่ะ แล้วก็หลังคาค่ะจะเป็นสีดำเงาค่ะ บันไดด้านข้างค่ะ สีดำขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อให้เราใช้งานเข้าภายในห้องผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเรายังมีเด็กน้องๆหนูๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ก้าวขึ้นลำบากก็สามารถก้าวขึ้นไปด้านนี้ได้สะดวกเลยค่ะ นี่ค่ะ มาที่ฝั่งของผู้โดยสารแถวที่ 2 และ 3 ก็จะเป็นตัวด้ามจับเปิดประตูแบบโครเมียมค่ะ มาดูด้านหลังของตัวรถกันค่ะ ด้านหลังของตัวรถค่ะ จะมีซุ้มล้อด้วยนะ มีให้ทั้ง 4 มุมเลย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ก็เพิ่มให้กับมิติตัวถังที่ดูกว้างขึ้น แต่ตัวรถค่ะ นี่ตัวล้อของรถจะเป็นขนาด 20 นิ้ว ด้านหลังมีดิสเบรกมาให้ค่ะ 265/50 R20 ค่ะ ตัวดุมล้อฝาครอบดุมล้อตรงนี้มีตัวฟอนต์ Modellista มาสวยมากๆเลยค่ะ ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ four link ค่ะ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง แล้วก็ยังมีช็อคอัพ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ จะเป็นแบบ four link พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ นี่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จุได้ถึง 80 ลิตรเลย ทางฝั่งบริเวณด้านหลังค่ะ กับสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำเงาค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED และยังมีตัวคาดด้านหลังค่ะ ตัวฟอนต์ตัวหนังสือด้านนี้ก็จะเป็นตัว Modellista เป็นตัวหนังสือฟอนต์โครเมียมเลย มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ นี่สีดำเงา ไฟท้ายยังเป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ แล้วไฟเลี้ยวแบบ Sequential ด้วย นี่จะอยู่ทางบริเวณด้านในตรงนี้ค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังค่ะ ในตัว Toyota Fortuner ให้มาเหมือนกันในรุ่นนี้ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวกันชนด้านท้ายค่ะ จะเป็นสีดำเงาตัดเส้นขอบค่ะ จนถึงไฟทับทิมด้านหลังเลย มีตัวยางอะไหล่ค่ะ1เส้นค่ะ ที่มองเห็นตั้งแต่ไกลด้านล่างนี้เลย อยู่บริเวณด้านล่างเพื่อให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ตัวประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าก็จะเป็นนี่เลย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าค่ะ ก็เปิดได้สะดวกสบายขึ้นได้แบบนี้เลยค่ะ เราสามารถตั้งระยะการใช้งานของตัวประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าได้เลย มาที่บริเวณด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเพิ่มขนาดของสัมภาระชิ้นใหญ่ๆได้ ตั้งแต่ของผู้โดยสารแถวที่ 2 ก็ทำได้เหมือนกัน พับเบาะลงไปได้เลย ตอนนี้เรากำลัง เปิดขึ้นมาแขวนตัวเบาะให้นั่นเอง แต่ถ้ากรณีที่มีผู้โดยสารเราสามารถเกี่ยวลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ดันเขาออกมาแบบนี้ แล้วก็พับเขาลงไปแรงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อให้ล็อก ได้นั่นเองนี่สามารถขึ้นมาได้แบบนี้ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ เหมือนกัน แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยค่ะ เราอยากจะปรับเอนเบาะนี่ อันนี้จะเป็นตัวดึงนะ จะเป็นตัวดึงให้เราพับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ปรับลงมาแบบนี้ได้เลย นี่ก็เพิ่มขนาดของห้องสัมภาระท้ายได้ค่ะ โทษค่ะ แล้วก็มาทางฝั่งด้านนี้ยังมีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารด้วย ก็สามารถใช้งานได้สะดวก ปิดไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ในตัว Toyota Fortuner Legender 2.4V คันนี้ค่ะ แล้วก็สามารถก้าวเดินเข้าไปได้เลย ภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 ค่ะ ยังมีตัวสลักค่ะ เพื่อให้เราปรับเอนเบาะทางฝั่งด้านหลังตรงนี้ สามารถปรับเอนแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ ก็สามารถนั่งได้นอนได้สะดวกสบาย เล็กรูมกว้างขวาง เฮดรูมด้านบนไม่ชนค่ะ นี่เอานั่งตรงๆขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่ชนนะ อาจีสูง 156 นั่นเอง ก็เลยทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้นั่งด้านหลังได้สบายค่ะ ทางฝั่งด้านบนยังมีช่องปรับอากาศ จุดยึดเบาะเด็กให้ด้วย นี่ค่ะ เป็นตัวเบลคาดแบบนี้ได้เลย หรือว่าเราอยากจะนั่งตั้งตรงก็ทำได้ ทางฝั่งด้านขวาที่อาจีนั่งอยู่ สามารถวางของได้ค่ะ ด้านซ้ายเช่นเดียวกัน แต่จะมีบริเวณด้านบนที่ให้เราสามารถวางของได้ค่ะ มาที่ผู้โดยสารแถวที่ 2 กันค่ะ นี่ค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่ 2 เราก็สามารถดันตัวเบาะค่ะ แบบนี้ แล้วก็พับเบาะตัวนี้ขึ้นค่ะ แล้วก็ไปได้เลย ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารได้เลย แล้วก็ปรับเลื่อน ไม่ว่าถ้าบริเวณด้านหน้าเหลือเยอะ เราก็สามารถเลื่อนมาฝั่งด้านหน้าได้เลยค่ะ ตัวนี้ด้านนี้เหมือนกัน นี่ค่ะ สามารถวางลงไปแบบนี้ได้ แล้วก็มีที่เท้าแขนค่ะ เป็นหนังสีดำ มีช่องวางขวดน้ำด้วย 2 ช่องแบบนี้เลย นั่งได้สะดวกสบายค่ะ อยากจะปรับเอนก็สามารถปรับได้เหมือนกัน ปรับเอนได้เยอะเลย นี่หายไปเลย ตัวอาจิหายไปเลย เดี๋ยวเรามาปรับเอนทางฝั่งด้านนี้กันค่ะ นี่ค่ะ สามารถปรับเอนได้เลย อยากจะนอนปรับเอนแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะนอนลงมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็นอนได้สะดวกสบายไม่ต้องโดนตรงนี้ดันหลังเลย ทั้งฝั่งด้านหน้าก็ยังมี สิ่งอำนวยความสะดวกให้ใช้งาน สามารถวางสมาร์ทโฟนลงไปได้ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นพอร์ต Type C นะ ด้านหลัง 2 พอร์ต แล้วก็ตัวที่แปลงไฟ AC 220 โวลต์ค่ะ จากฝั่งด้านหน้าด้วย สามารถใช้งานใช้ไฟเหมือนไฟบ้านได้เลย มีที่เกี่ยวของเวลาเดินช้อปปิ้งขึ้นมา อยากจะใส่ถุงช้อปปิ้งเข้าไปก็สามารถจุได้ถึง 4 กิโลค่ะ นี่ค่ะ ทางฝั่งด้านบนค่ะ มีไฟส่องสว่างค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 2 แบบ LED ค่ะ เป็นแสงสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็ระบบปรับอากาศสามารถเปิดได้เอง ทางบริเวณด้านหลังตรงนี้ด้วย มีช่องปรับอากาศ 2 ช่องแยกให้เลยค่ะ ก็อยากได้เย็นๆแบบไหนร้อนๆแบบไหนสามารถปรับเองได้เลย ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานของ Fortuner คันนี้ค่ะ มาที่ฝั่งประตูด้านข้างกันค่ะ นี่ประตูด้านข้างของตัวรถค่ะ จะมีไฟ Ambient Light ให้นะ เป็นไฟ Ambient Light ที่ประตูของไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือว่าทางฝั่งของคนขับค่ะ มีให้ แล้วก็จะเป็นด้านในหนังค่ะ จะเป็นสีแดงตัดเป็นสี two-tone นะ มีที่วางแขนเป็นหนังสีดำ เดินด้ายสีแดง แล้วก็ปุ่มกดกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน อัตโนมัติทั้ง 4 บานค่ะ ยังมีไฟทับทิมกรณีฉุกเฉินเปิดในตอนกลางคืนด้วย เดี๋ยวเราลงมาทางฝั่งด้านล่าง แล้วไปทางฝั่งของคนขับกันค่ะ นี่ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ค่ะ ภายในห้องโดยสารก็สามารถใช้งานได้เยอะ แล้วก็ที่สำคัญยังได้เบาะไฟฟ้ามาด้วยใน Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ก็จะเป็นตัว จับเปิดประตูค่ะ แบบโครเมียม ปุ่มกุญแจอัจฉริยะและช่องเสียบกุญแจค่ะ มาที่ด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวเปิดค่ะ จะเป็นแบบโครเมียม เห็นไหมมีไฟ ambient light สร้างความอบอุ่นภายในห้องโดยสาร มีตัวเส้นตัดสีเงิน แล้วก็หนังสีแดง หนังสีดำ เดินด้ายสีแดงค่ะ นี่กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน อัตโนมัติทั้ง 4 บาน ปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็จะมีช่องวางขวดน้ำด้านล่างด้วย อันนี้ก็จะเป็นช่องลำโพงตกแต่ง piano black สีดำค่ะ เราก้าวกันเข้ามาด้านในกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีช่องลำโพง tweeter นะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ตัวเบาะค่ะจะเป็นเบาะสี two-tone นะ ปีก เส้นตัดคาดเป็นสีแดง เดินด้ายสีแดง แล้วก็ได้เบาะไฟฟ้ามาค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย สามารถปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย ทางด้านพวงมาลัยค่ะ จะมีการตกแต่งด้วยการหุ้มหนังพวงมาลัยสีดำและด้านบนค่ะ จะเป็นลวดลายไม้นะทำให้ดูพรีเมียมดูหรูหราเป็นสีดำมองเห็นอย่างนี้เป็นสีดำแต่เวลาโดนแดดหรือว่าออกไปที่แสงจ้าๆจะเห็นเป็นมีลวดลายด้านในด้วยนี่ก็ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในตัว Toyota Fortuner ค่ะ แล้วก็ที่ พวงมาลัยสามารถปรับได้ค่ะ 4 ทิศทาง ดันลง ดันขึ้น ดันเข้า ดันออกแบบนี้ค่ะ ตามการใช้งานเลย มีด้านข้าง มีอะไรบ้าง ทางด้านขวามีปุ่ม Push Start ค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำ มีตัวปุ่มปิด อันนี้มีคลิก ตัวคลิกกระบะด้านท้ายคลิกเซนเซอร์ให้นะ สามารถเปิดปิดการใช้งานได้ แล้วก็เปิดห้องสัมภาระท้ายแบบ manual แบบกดค่ะ สามารถกดได้ตั้งแต่ภายในห้องคนขับเลย มีปุ่มปิด ตัวระบบเซ็นเซอร์ ตัวเปิดฝากระโปรง แล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ นี่ก็คือ Toyota Fortuner Legender 2.4V และก็ชุดแต่ง Modellista ค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ อาจีจะพาทุกท่านค่ะ มารับชมภายในตัวรถของ Toyota Fortuner Legender 2.4V คันนี้กันค่ะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้วค่ะ และยังมาพร้อมกับนี่เลยทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นตัวเข็มค่ะ บอกอัตราเร่ง 0 จนถึง 200 นั่นเองค่ะ แล้วทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นบอกวัดรอบของเครื่องยนต์ค่ะ สามารถใช้งานของตัวหน้าจอ TFT ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอกระยะทางการเดินทางค่ะ บอกข้อมูลการขับขี่ หรือว่าแม้กระทั่งการตั้งค่าการใช้งาน การเดินทาง การขับขี่ดูอัตราลมยาง นี่ค่ะ สามารถตั้งค่าการใช้งานได้เลย หรือว่าจะเลือกเป็นโหมดการใช้งาน โหมดการขับขี่ตั้งค่า เปิดปิดการใช้งานได้เลย ตั้งค่าของตัวระบบก็สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกันค่ะ ระบบในการใช้งานความปลอดภัยของตัวรถนั่นเองค่ะ มาที่พวงมาลัยกันค่ะ พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม มัลติฟังก์ชันในการใช้งาน ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นการใช้งานค่ะของตัวหน้าจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว และก็ทางฝั่งด้านล่างค่ะ มีระบบความปลอดภัยก่อนการชนด้านหน้า ระบบเตือนให้รถอยู่ในเลนหรือว่าเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางนั่นเองค่ะ มีระบบ Cruise Control ค่ะ และทางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการรับสายวางสาย ระบบสั่งการด้วยเสียงโหมดของการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FM AM Audio iPod ค่ะ สามารถเลือกปรับเปลี่ยนการ ทำงานได้เลย นี่ค่ะ ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ยังมี Paddle Shift ในการใช้งานค่ะ นี่อยู่ทางบริเวณด้านหลังตรงนี้เลย ทางฝั่งด้านขวาเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการใช้งาน ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ มาดู ตรงกลางกันค่ะ กับตัวด้านบนก่อน ให้ดูด้านบนกันก่อนค่ะ ทางฝั่งด้านบนตรงนี้ช่องปรับอากาศค่ะ จะเป็น piano black สีดำเงา มีตัว แสดงเวลาแบบดิจิตอลค่ะ มีฟังก์ชันการใช้งานของตัวช่องปรับอากาศ เปิดปิดการใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay ดูระบบของตัวมุมกล้อง 360 องศาได้เลย นี่ค่ะ ก็เลือกดูได้เลย แล้วก็เมนูของตัวกล้อง 360 องศา จะเป็นตัว PVM ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถกดปุ่มเข้าไปได้เลย เป็นหน้าจอทัชสกรีนที่ใช้งานได้ลื่นมากเลยค่ะ นี่เลย อยู่ที่เราต้องการใช้งาน มีระบบ กล้องมองหลังด้วย เวลาต้องการถอยจอดก็สะดวกสบายเลยค่ะ แล้วก็อยากดูทิศทางตรงไหน เราสามารถปรับดูได้เลย นี่ค่ะ ยังมีตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ให้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบบลูทูธค่ะ วิทยุรองรับ Apple CarPlay SDL ค่ะ USB ข้อมูลรถโทรศัพท์สมาร์ทโฟน VR หรือระบบสั่งการด้วยเสียง iPod รูปภาพเบราว์เซอร์ Miracast แล้วก็การตั้งค่าการใช้งานค่ะ สามารถเลือกธีมการใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็น Cosmic Silver ค่ะ หรือว่า Scarlet Black แล้วก็ อาจจะอ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ Orion Green นั่นเองค่ะ อยากใช้เป็นสีเขียวก็เลือกได้ อยากใช้เป็นสีแดงก็เลือกได้ นี่ค่ะ อาจิว่าสีแดงน่าใช้มากกว่า นี่เลย ก็สามารถเลือกการใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ สีแดงสวยมากๆเลย มีบอกเวลาค่ะ บอกวันที่ ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างค่ะ นี่เลยค่ะ ลงมาตรงทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นระบบปรับอากาศค่ะ จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาได้เลย หรือว่าจะปรับเป็นแบบดูโอก็ได้ค่ะ นี่เป็นเกียร์ เป็นแบบ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ นี่ค่ะ ปรับอุณหภูมิ ปรับความแรงพัดลมค่ะ นี่สามารถใช้ได้เลย แล้วก็จะมีตัวหน้าจอดิจิตอลที่เป็นแสงสีน้ำเงินค่ะ ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ค่ะ ปีกด้านข้างตรงนี้จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีแดง และมีตัวตัดเส้นสีแดงด้านใน ยังมีไฟ ambient light ด้านในห้องโดยสารด้วย นี่เป็นเส้นตรงแบบนี้ไม่ได้มีแค่บริเวณประตูด้านข้างอย่างเดียว มีทางฝั่งของบริเวณคอนโซลกลางด้วย ด้านล่างค่ะ มีช่องวางของ อยากจะวางบัตรจอดรถ วางบัตร ทางด่วนก็สามารถใส่ได้ตรงด้านนี้เลย แล้วก็มี power outlet charge ค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้มีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายค่ะ สามารถเปิดปิดการใช้งานได้เลยนี่แสงสีน้ำเงินขึ้นมาแล้ว แล้วก็การตกแต่งด้านล่างค่ะ ตรงกลางด้านล่างตรงนี้นะ จะเป็นลายไม้ค่ะ สีดำเทา เป็นลวดลายเป็นลายไม้นะ แล้วก็เปิดขึ้นมาจะมีช่องวางแก้วน้ำ2ช่อง หรือวางขวดน้ำ2ช่องค่ะ สามารถวางกุญแจลงไปได้เลย เพราะว่าตัวกุญแจค่ะ เรามีปุ่ม push start นั่นเองไม่ต้องเสียบแล้ว แล้วก็สามารถวางลงไปด้านนี้ได้เลย ปิดไปแบบนี้ก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ค่ะ เกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ มีช่องเสียบ shift lock ค่ะ กรณีจอดซ้อนคันใน Fortuner ก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่าเป็นรถคันใหญ่ก็จริงแต่สามารถจอดซ้อนคันได้เลย มีเบรกมือ นี่ค่ะ ตัวเดินด้ายสีแดง มีโหมดการใช้งานค่ะ Eco Mode กับ Power Mode แล้วก็ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ ที่เท้าแขนตรงกลางจะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีแดงค่ะ มีช่องเก็บของข้างในขนาดใหญ่ค่ะ สามารถจุของเก็บของได้ลึกมากๆเลย นี่เลยค่ะ ก็อยู่ที่การเก็บของการใช้งานของเรานะ แล้วก็มาที่ทางฝั่งของเบาะผู้โดยสารค่ะ เบาะผู้โดยสารด้านหน้า หัวหมอนจะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีแดงค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างจะมีรูระบายอากาศระบายความร้อน ปีกด้านข้างจะเป็นสีแดง แล้วก็นี่ค่ะ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าสามารถปรับเอนได้ นี่สามารถปรับเอนได้เลย ทางฝั่งของผู้โดยสารนะ มีสัญลักษณ์ของถุงลมนิรภัยด้วยค่ะ แล้วก็สามารถปรับเอนตั้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ปรับเลื่อนไปทางฝั่งด้านหน้าได้เลย นี่ค่ะ ตัวพรมก็ให้มาด้วยนะ ตัวพรมใน Toyota Fortuner ค่ะ จะให้มาพร้อมตัวปักของ Legender ขึ้นมากันแบบนี้เลย ก็ถือว่าน่าใช้งานอยู่นะ ในตัว Toyota Fortuner ก็เป็นรถครอบครัวที่ครองใจใครหลายๆคน ทางฝั่งด้านหน้าค่ะ ก็จะมีตัวหนังสีดำเป็นกล่องเก็บของด้านบนนะ สามารถวางของได้และเป็น cool box ได้ด้วย ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แล้วก็จะมีตัวปุ่มที่มีฟอนต์ Fortuner ค่ะ ด้านล่างกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือเขาให้มาแบบหน่วงนะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารค่ะ ภายใน <laughs> ขออภัยค่ะ ภายในกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ นี่มีช่องวางแก้วน้ำทางฝั่งด้านบนค่ะ นี่เลยที่บังแดดจะเป็นสีดำนะ ด้านบนจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ก็จะมีกระจกในการใช้งานมีไฟส่องสว่างนี่ค่ะ ให้เราใช้งานได้ทางฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็คนขับด้วย ก็ถือว่าใช้ได้หมดเลย มีช่องเสียบบัตรด้านบน แล้วก็ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารจะเป็นแบบ LED ค่ะ สามารถอ่านแผ่นพับที่เป็นแผนที่หรือว่าอ่านหนังสือในห้องโดยสารก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้ค่ะ มีช่องใส่แว่นด้านบน แล้วก็กระจกมองหลังค่ะ จะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมปุ่มกดการใช้งานค่ะ อยากจะใช้แบบธรรมดาหรือว่าแบบอัตโนมัติก็อยู่ตามความต้องการการใช้งาน นี่ก็จะอยู่ใน Toyota Fortuner Legender ค่ะ และยังมาพร้อมกับชุดแต่งของ Modellista อีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ไปกันค่ะ นี่ค่ะ ใน Toyota Fortuner ค่ะ คันนี้จะเป็นตัว 2.4 Legender รุ่น V นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,490,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์กัน นี่ค่ะ นี่ แล้วก็มาทางฝั่งด้านนี้เลย มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบน แล้วก็เครื่องยนต์พร้อมฝาครอบสัญลักษณ์ของ Toyota ค่ะ ในตัว Toyota Fortuner Legender 2.4V คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบค่ะ เครื่องยนต์รหัส 2GD-FTV ดีเซล DOHC 16 วาล์ว 2.0 ลิตร 2,393 ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 92.0 คูณ 90.0 มิลลิเมตร กำลังอัด 15.6 ต่อ 1 ฉีดจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด I-ART ค่ะ ผ่านรางคอมมอนเรล พ่วงระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์เจอร์พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบถึง 2,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะพร้อม Sequential Shift ค่ะ และ Paddle Shift มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ค่ะ ก็สามารถมาดูได้เลยที่ Toyota SPI สาขาราชพฤกษ์ค่ะ ชุดแต่ง Modellista นี้สวยมากเลยนะ หรือว่าอยากจะใส่แยกเพิ่มกับตัว รถค่ะ สามารถสอบถามกับทาง Toyota SPI สาขาราชพฤกษ์ได้เลย ชุดแต่ง Modellista อยู่ที่ 59,500 บาทนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูม Toyota SPI สาขาราชพฤกษ์ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับ Toyota Fortuner Legender 2.4V คันนี้ และยังมาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista อีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ ติดต่อรีวิวสินค้าโปรโมทสินค้าได้ที่ 0985551558 ค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย รองเท้าบีบี จากสรรสร้างเพื่อสังคมไทย